เหรียญโบราณในสมัยรัชกาลที่ห้า จปร.หลังช่อชัยพฤกษ์ แบบนี้นะครับคุณรู้ไหมครับว่าในวงการนั้นเล่นกันสูงถึง หลักแสนกันเลยทีเดียวครับถ้าใครมีสภาพที่ผ่านการใช้นะครับราคาก็ยังเล่นกันถึงหลักหมื่นทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับนะวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนะเหรียญจปร.ช่อชัยพฤกษ์นะครับรุ่นนี้กันนะฮะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องนะครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญโบราณรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับหลายคนอาจจะมีอยู่ในมือแต่ไม่รู้ว่าของที่ตัวเองมีอยู่ในมือนั้นเป็นของที่มีราคาหรือเปล่านะครับหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะครับนะสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับใครที่มีแบบนี้นะใครที่มีแบบนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่านะคุณนะ นะติดต่อเราได้นะแต่ว่าดูให้รู้เรื่องก่อนแล้วกันนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
นะก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องพูดย้อนกลับไปนะเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเงินนะครับซึ่งเป็นเหรียญเงินนะเรียกว่าเป็นเหรียญเงินปีกย่อยนะครับนะ ปีกย่อยนะปีกย่อยปีกย่อยนะครับเหรียญเงินปีกย่อยนะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะตอนที่ในสมัยนั้นนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นนะครับนะประชาชนยังใช้เหรียญโสฬสในสมัยรัชกาลที่สี่อยู่นะครับเหรียญโสฬสในสมัยรัชกาลที่สี่นั้นนะครับสร้างจากเนื้อดีบุกครับแล้วก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือแตกหักง่ายครับจนวันหนึ่งนะเหรียญเก่าๆนั้นค่าลดลงทุกวันทุกวันทุกวันนะสำหรับเหรียญดีบุกมันก็เกิดปัญหานะร้ายแรงเลยแหละนะในช่วงนั้นไม่มีเงินย่อยๆใช้กันใช่ไหมล่ะทีนี้นะครับนะประชาชนก็เห็นว่าเงินดีบุกที่ฉันมีอยู่นั้นนะครับวันหน้าเนี่ยค่ามันจะหายไปนะเพราะว่านะเริ่มชำรุดง่ายอะไรอย่างเงี้ยประชาชนก็เลยหันไปใช้นะปี้ก็นะพวกปี้หรือว่าพวกเบี้ยลงบ่อนนะครับเอามาใช้แทนเงินตานะเพราะว่าอย่างเบี้ยเนี่ยนะพวกเบี้ยพวกปี้ลงบ่อนเนี่ยนะเอามาใช้ซื้อขายพออยากได้เงินคุณก็เอาไปแลกกับนายบ่อนแต่มีปัญหาอย่างหนึ่งครับนายบ่อนเนี่ยมันก็ขี้โกงเอาเปรียบครับวันดีคืนดีมันก็ยกเลิกยกเลิกแบบไม่บอกไม่กล่าวประมาณว่าใครที่มีปี้มีเบี้ยนะถ้าคุณไม่รีบเอาไปแลกคืนนะครับก็จะหมดเวลาแลกก็เลยสร้างปัญหาอย่างมากให้กับประชาชนครับ ในสมัยนั้นนะครับในสมัยนั้นนะครับนะสมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นะครับหรือว่าช่วงบุญนาคเนี่ยนะแล้วก็เจ้าพญาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดีนะครับได้ทูลเสนอให้ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยสั่งทำเหรียญทองแดงนะขึ้นก่อนจำนวนหนึ่งเอามาใช้เพื่อเป็นการนะบรรเทาปัญหานะครับโดยนะในขั้นต้นพระองค์ก็ทรงดำริให้สั่งทำเหรียญจากต่างประเทศนะครับโดยนะติดต่อกับประเทศอินเดียนะครับให้ทำเหรียญทองแดงมานั่นเองครับนะในช่วงนั้นเนี่ยกว่าจะทำเหรียญทองแดงได้คุณรู้ไหมครับว่านะในสมัย รัชกาลที่ห้านะนะครับแร่ทองแดงเนี่ยมันมีความผันผวนมากนะจะทำแร่ทองแดงจะทำเหรียญออกมาก็ไม่ทำสักทีเออเดี๋ยวรอราคาร่วงร่วงร่วงก่อนปรากฏว่าเฮ้ยแร่ทองแดงมันดันไม่ร่วงนะดิไม่ร่วงสักทีนะไม่ร่วงสักทีนะครับสุดท้ายก็เลยนะติดต่อสั่งทำนะทำเหรียญที่นะครับประเทศอินเดียนะครับนะทีนี้นะครับผู้สำเร็จราชการนะครับประเทศอินเดียก็ได้ทูลว่านะครับหากเครื่องจักรในกรุงเทพนะทำเหรียญใช้ไม่ทันเนี่ยทางโรงกษาปณ์เมืองกาลกัตตานะครับก็มีความพร้อมที่จะรับจ้างทำเหรียญให้อ่าในอินเดียจะทำเหรียญให้นะครับนะพระองค์ก็เลยโปรดเกล้าให้ทางอินเดียเนี่ยนะครับนะทำเหรียญนั่นแหละแต่ทีนี้นะครับพอส่งหนังสือนะครับไปทางอินเดียเนี่ยให้ให้ทำเหรียญให้เนี่ยก็รอนะตอบกลับอยู่นานนะหกเดือนก็ยังไม่ได้เหรียญเดือดร้อนมากเลยนะทีนี้นะครับในสมัยปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดเนี่ยรัชกาลที่ห้าก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่เอาละนะอินเดียไม่เอาละสั่งเครื่องทำเหรียญสั่งเครื่องทำเหรียญมาผลิตเหรียญเองไปเลยนะทีนี้นะครับนะกว่าเครื่องทำเหรียญจะส่งมาถึงนะจากอังกฤษเนี่ยมาถึงกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาถึงสองปีนะสองปีโอ้โหปัญหาช่วงนั้นครับลำบากยากเย็นมากคุณรู้ไหมว่าในช่วงนั้นนะครับนะก่อนที่จะมีเหรียญโสฬสแบบนี้ออกมาเนี่ยรัชกาลที่ห้านะรัชกาลที่ห้าก็เลยนะทำนะเอ่อเงินตรากระดาษตัวแรกเงินน่ะทำขึ้นมาใช้ก่อนเหรียญไม่มีสักทีเหรียญย่อยไม่มีอ่ะนะเอาเงินตรากระดาษไปแล้วกันแต่ปัญหาคือกระดาษเนี่ยนะฮะห่วยนะเปื่อยยุ่ยแล้วก็ฉีกขาดง่ายประชาชนก็นะไม่ไม่นิยมกันเท่าไหร่นั่นแหละนะปัญหาก็ยุ่งยากมากนะแล้วนะสุดท้ายนะครับนะในช่วงนั้นนะครับนะทางนะรัฐบาลสยามก็สามารถทำเหรียญแบบนี้ออกมาใช้ได้ครับโดยเริ่มต้นนั้นครับมีการทำเพียงแค่สามชนิดราคานะคือนะมีนะแบบโสรสโสรสก็คือแบบนี้แล้วก็จากนั้นนะครับก็มีเหรียญที่เป็นอัดนะแล้วก็เป็นเสี้ยวแล้วก็ต่อมานะครับเห็นว่ามีการนะครับทำเหรียญซี่ออกมานะครับเพราะว่าอาจจะใช้ในบอลอะไรกันนี้เพราะว่าใช้แทงพนันง่ายอะไรอย่างนี้นะครับก็ข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับที่นะนักสะสมรุ่นเก่าเขาบอกมานั่นเองครับแล้วคุณรู้ไหมว่าในช่วงช่วงหนึ่งนั้นนะครับเหรียญจปรช่อชัยพฤกษ์ก่อนที่จะนะผลิตเป็นทองแดงออกมานั้นอย่างว่าแหละนะทองแดงก็แพงครับก็เลยนะมีการทดสอบโดยการทำเหรียญนิกเกิลออกมาก่อนนะจปรช่อชัยพฤกษ์นะบางทีคุณเห็นดำๆนะอาจจะเป็นนิกเกิลนะครับสำหรับนิกเกิลนั้นทำออกมาเป็นเหรียญโสฬสครับมีแบบบางและแบบหนาด้วยนะครับนะในช่วงแรกแบบบางเนี่ยทำออกมาในช่วงปีจศหนึ่ง สองสามหกนะจสหนึ่งสองสามหกแล้วก็มีแบบหนาก็จะเป็นจสหนึ่งสองสี่สี่นะครับนะราคาที่เล่นกันนะครับในคู่มือหนังสือนะครับขอกล่าวอ้างถึงหนังสือเล่มนี้นะคู่มือนะจากหนังสือนะครับกษาปณ์เมืองสยามนะครับได้บอกราคาไว้นะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทแต่คุณรู้ไหมครับว่าราคาที่นะเล่นกันจริงๆนะสภาพสวยๆนะอาจสูงถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลนะอย่างที่บอกแหละนะบ้างก็บอกว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับนะลองทดสอบทำออกมาใช้ก่อนในช่วงแรกๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เอามาทำเป็นแร่ทองแดงครับสำหรับทองแดงนั้นก็มีผลิตค่อนข้างที่จะเยอะมากอย่างนั้นถ้าเป็นโสฬสเนี่ยถ้าเป็นทองแดงนะครับนะทองแดงทองแดงสภาพที่ผ่านการใช้มาเล่นกันอยู่ราวๆประมาณนะร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทเนี่ยราคาเล่นกันหลักสิบหลักร้อยเองไม่ได้แพงนะทองแดงเนี่ยเล่นกันไม่แพงเลยไม่แพงเลยแต่สภาพระดับสวยๆกิ๊บๆหลายคนบอกว่าสวยๆกริบๆมันมีเหรอบอกเลยว่านักสะสมเนี่ยนะเขามีคนนะเก็บกันมาตั้งแต่นะยุคโบราณแล้วก็เลยมีสภาพสวยๆกริบๆอย่างโซรสสวยๆเลยนะราคาคู่มือบอกว่า เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่คือสวยๆเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญอัดเหรียญอัดก็ราคาประมาณหลักหมื่นเหมือนกันนะ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสองพัน ถ้าเป็นเหรียญเสี้ยวนะเหรียญเสี้ยวก็ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นี่คือสภาพสวยๆเลยนะสวยๆเลยนะครับนะซึ่งนะต้องบอกเลยว่านะมันมีจริงๆมีเยอะแยะมากมายครับแค่บางคนไม่ได้อยู่ในวงการนี้คุณอาจจะไม่รู้แค่นั้นเองว่านะเหรียญนะที่เป็นนะรุ่นเนี่ยนะหาสภาพสวยๆนะยังได้อยู่นะครับนะแต่วันนี้นะครับราคาที่เล่นกันสูงถึงหลักแสนนั้นนะครับเป็นเหรียญแบบนี้ครับเป็นเหรียญนะตัวอย่างเนื้อนิกเกิลสีขาวทำออกมาใช้แรกๆครับแล้วสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีการทำปลอมมีการเอาเหรียญโสฬสทองแดงธรรมดาไปชุบสีนะไปชุบสีนะครับให้นะเป็นขาวๆนิกเกิลนะครับถ้าเป็นของแท้คือต้องเป็นเนื้อนิกเกิลเลยนะนิกเกิลเลยบางทีการดูตรวจสอบอาจจะยากนิดนึงอาจจะต้องใช้ทำการยิงโลหะเอานะครับเพื่อพิสูจน์โลหะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะประเด็นวันนี้ก็คือทองแดงนี่ราคาจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเนื้อนิกเกิลนี่คือราคาเล่นกันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวครับใครมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะฮะสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับนะย้ำละ Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับแล้วก็โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับร้านของเรานั้นนะครับมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะครับเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์ถ้าคุณมานอกเวลางานอาจจะไม่มีคนตอบคุณนะครับแล้วก็ต้องระวังด้วยช่วงนี้มีมิจฉาชีพออกมาหลอกลวงประชาชนนะครับมาว่าอยากขายเหรียญนะกับร้านปาหนันนะเป็นตัวแทนร้านปาหนันหรืออะไรเงี้ยครับต้องนะทำใบรับรองระวังนะโอนเงินไปแล้วเสียเงินฟรีนะผมเตือนบ่อยมากนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับนะอย่านะครับพลาดให้กับความโลภของตัวเองนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ ขายของให้ร้านปาหนันนะสามารถส่งภาพประเมินราคาส่งมาขายได้เลยครับไม่มีการทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นครับช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ